สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Life and Bike Journey นะครับ ผมบอย Brompton แล้วก็เก่ง Life and Bike Journey นะครับ วันนี้เรามาเตรียมทริปไปปั่นเที่ยวที่ญี่ปุ่นกัน ก็จะมาแนะนำสินค้าดีๆจาก Vincita นะครับ
ครับ เป็น Invisibility นะครับ Invisibility Back Cover นะครับของ Vincita นะครับ ซึ่งสินค้าตัวนี้ได้รับรางวัลจากไทเปไซเคิลนะครับ ปี 2024 นะครับ ก็เป็นถุงสำหรับคลุมรถ นะครับ เอาไว้เดินทาง นะครับ ในถุงเนี่ยก็ประกอบไปด้วย 1 ก็คือเป็น cover นะครับ cover ก็จะมาพร้อมกระเป๋าตัวนี้นะครับ
กระเป๋าใส่สวยงามเลย
2ก็คือ ตัว อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ตัวรัดกับเฟรมนะครับ ไว้หิ้วรถได้นะครับ เดี๋ยวจะประกอบให้ดู แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
ไว้สะพาย
หูหิ้วนะครับ เวลาเราเดินทางไม่ว่าจะขึ้นรถไฟหรือจะไปไหนก็ตามนะครับ
อือฮึ
หิ้วได้นะครับ เดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูว่าจะประกอบยังไงกับตัวรถนะครับ แล้วก็ใช้ยังไงนะครับ
โอเค
ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ รัดกับตัวเฟรมก่อนนะครับ เป็นตัวช่วยป้องกันตัวเฟรมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นหูหิ้วได้ด้วยนะครับ วิธีการรัดก็คือคลุมไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ล็อก นะครับ
คิดง่ายๆเลย
แนะนำว่าให้กางรถออกมาก่อน ให้กางรถออกมาก่อน นะครับ ปึ๊บมันจะได้ล็อกง่ายนะครับ แล้วตัวนี้ก็รัดอีกทีนะครับ เป็นเวลโก้นะครับ เป็นเข็มขัด เพื่อให้มันแน่นแล้วก็กระชับนะครับ
มือไม้สั่นครับมือไม้สั่น
<laughs> ของใหม่ของใหม่ โอเค มันจะมีทั้งหมด3เส้นนะครับ โอเค เรียบร้อย ครับหลังมันก็จะยกรถได้ นะครับ โอเค อันนี้นะครับก็คือมันจะเป็นกระเป๋านะครับ ส่วนด้านในกระเป๋าเนี่ยก็จะมีเป็นถุงคลุม
ใช่
นะครับ
แล้วตัวกระเป๋าก็มีสายสะพายด้วย
ครับ
ไว้สะพายใส่ของกิ๊บเก๋
เราหยิบถุงคลุมออกมา นะครับ ถุงคลุมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
สวยครับผ้าบางน้ำหนักเบา
ออกแบบสวยงามมากเลยครับ
ลายสวย
นะครับ โอเค
มีซิป 3
ส่วน ตัวกระเป๋าเนี่ย พอมันเป็นกระเป๋าแล้วเนี่ยเราสามารถทำเป็น shoulder bag ได้สำหรับใส่ของใส่กระเป๋าสตางค์ ไปเดินช้อปปิ้งได้นะครับ ถ้าเราเอาถุงคลุมออกแล้ว ของใหม่แน่นนิดนึงครับ โอเค ก็จะเป็น shoulder bag อย่างนี้
สะพายได้หรือจริงๆมันเอาไปติดที่แฮนด์ติดหลังเบาะก็ได้นะมันมี
มีตัวติดหลังเบาะ
ตัวติด
หรือติดที่แฮนด์ครับ
ใช่ห้อยแฮนด์เนี่ยมันมีรัด 3 จุด
ครับก็เป็น shoulder bag ได้ ก็สวยงามครับ
เป็น กระเป๋ากิ๊บเก๋
ครับ โอเคต่อไปก็เป็นเรื่องของ เวลาคุมรถนะครับ
ให้ดูด้านไหนด้านบน
สังเกตดีๆนะครับว่าตัวที่มีโลโก้ของป้ายของแท็กของ Vincita อยู่เนี่ยจะอยู่ด้านบนตรงตัวเบาะ
วิน ตรงเบาะ
ตรงนี้นะครับ
เอาไว้ตรงกับเบาะ
ลักษณะนี้ก็คือ
ครับ
เวลานั่นคือเราก็รูดซิปตัวสีส้ม
ให้หาซิปตัวสีส้มแล้วก็รูดเปิด
นะครับ รูดเปิดออกมา
ไปด้านหนึ่งแล้วก็เปิดไปอีกนิดนึงก็ได้เพื่อจะได้คุมง่ายเปิดไปสองด้านเลย นั่นนะพอแล้วพอแล้วเปิดแค่สองด้านพอ
โอเค แล้วเราก็คุมมาอย่างนี้
นู่นนู่น โอเค
คุมมาอย่างนี้เลยโอเคแล้วเราก็รูดซิปปิดมันคือ
ใช่
ลักษณะแบบนี้ก็
ในกรณีที่เราเข็น
ลักษณะจะเข็นนะครับ
เราจะเข็นรถ
ถ้าจะเข็นรถก็ถ้าจะเอาเบาะออกมาก็รูดออกมานิดหนึ่ง
แล้วก็บอกขึ้น
นะครับ
แต่จริงๆถ้าไปญี่ปุ่นก็แนะนำว่า
ให้คุม
ไม่ควรจะให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของรถโผล่มาเลย เพราะบางสถานีเขาจะไม่ให้เข็นเลยเพราะว่าถ้าเห็นส่วนที่เป็นจักรยานโผล่มา
อันนี้โชว์ไว้ก่อน นะครับ
แนะนำให้คุมให้มิดไป แล้วดึงเบาะขึ้นมาได้นิดนึง
โอเค ถ้าจะนั่นก็ดูว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งบันไดนะครับก็นอนลง
ใช่
ถ้าจะหิ้ว
เดี๋ยวไอ้เก็บชายล่างที่เราจะเข็นก่อน
ถ้าเวลาจะเข็นให้เก็บชายล่าง
ตัวนี้ฟังก์ชันมันเยอะ
นะครับ
ถ้าเราจะ เป็นผ้าคลุมเพื่อเข็น
มันจะมีเวลโก้ เห็นไหมครับเห็นมีเวลโก้ด้านในนะครับ
ให้เราม้วนพับ
เอาเวลโก้ด้านใน นะครับ
เหมือนพับขางเกง พับขึ้นมาสองทั้งรอบตัวเลย
สองข้างนะครับ
พับเหมือนพับขางเกงครับ
โอเค แล้วก็เอาตัวเวลโก้ตัวเนี้ย
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ
มาล็อก
มันจะมีเวลโคร มารัด
นะครับ มาล็อกเพื่อให้มันกระชับนะครับเวลานั้นไม่ลากพื้น
ใช่มันจะได้ ไม่ลากพื้นแล้วเราเดี๋ยวเราก็จัด
โอเค ด้านหลังก็เช่นกัน
ให้มันคุมให้มิด
ด้านหลังก็เช่นกันครับ
ด้านนี้ก็จะมีเวลโครเหมือนกัน
โอเค โอเค
แล้วก็จับให้มันคุมให้มันเรียบร้อยนะครับเวลาเราจะใช้จริงเขาจะได้ไม่มา ว่าเรา
ครับ ก็เวลาเข็นก็เนี่ยครับ
คือให้โผล่มาเฉพาะล้อเงี้ยผมว่าโอเค
เนี่ยเข็นง่ายครับ
หรือถ้าเราจะติดกระเป๋าหน้า
ก็รูดมา
มันซิปมันจะมีหลายตัว
ครับ
มันจะมีซิปตัวนี้เปิดมาเพื่อที่จะเห็นบล็อกกระเป๋าแล้วเราก็รูดตัวนี้มาปิดอีกทีหนึ่ง
มีบล็อกกระเป๋า
เอากระเป๋าเสียบ ฟังก์ชันดีมาก
โอเค
แล้วเดี๋ยวถ้าเราจะเป็นกระเป๋าใส่สะพาย
ต่อไปก็คือถ้าเราจะสะพายก็ทำอย่างนี้นะครับ ก็รูดปิดก่อน
ก็ปิดซิปให้หมดไป
รูดปิดก่อนเสร็จปุ๊บก็
แล้วก็นอน
เอาตัวเวลโก้ออก นะครับ เก็บไว้ที่เดิม นะครับ เก็บไว้ที่เดิมนะครับแล้วก็ดูว่าด้านไหนเป็นด้านบันได
ดับได
นะครับ
จะเอารถนอนลง
นอนลง
ครับ
แล้วก็ขุบ
แล้วก็รูดซิปสีส้ม ปิด
รูดซิปสีส้มติดไปให้สุด
กระเป๋าทั้งใบ
มันก็จะกลายเป็นกระเป๋าครับ
ใช่ครับดีมาก
กลายเป็นคลุมทั้งคันแล้ว คราวนี้เนี่ยเวลาจะหิ้วทำยังไงก็มันก็จะมี belt มีตัว สายสะพายมาให้ นะครับตัวสายสะพายมาให้ก็เอาตัวสายสะพายเนี่ย ล็อกกับตัว ที่มันเป็นเฟรมนะครับมันจะมี
กับตัวนี้นะครับ
หูเกี่ยวอยู่ก็คือล็อกลงไป ล็อกง่ายครับเรียบร้อย นะครับแล้วก็รูดซิปมาสักนิดนึง เราก็สะพายได้ละ
ให้มันโผล่มาเฉพาะสาย แล้วยก
แค่นี้ครับ
สบายเลยครับ
เวลากระเป๋าเวลารถที่มัน ยกกับเฟรมเนี่ยมันจะเบา
มันจะรู้สึกเบากว่ามันไม่ถ่วงแล้วตัวกระเป๋าผ้ามันก็ไม่รับโหลดก็จะทนทานไม่ขาด
มันจะรู้สึกเบากว่า ใช่ ครับ
แถมถ้าเราจะช่วยเราก็มือหิ้วตรงนี้ช่วยได้
มือหิ้วได้
นะครับปรับระดับถ้าสบายเฉียงอาจจะสบายยิ่งกว่าเดิมอีก
สะพายเฉียงได้ครับ
จะสบายอ่ะเดินขึ้นรถไฟสบายมาก
โอเค สะพายเฉียงได้
แนะนำเลยนะครับตัวนี้นี่ สนใจสินค้าก็ติดต่อได้ที่
vincita นะครับ
vincita หรือที่ผมก็ได้ที่เก่งก็ได้สั่งได้หมดนะครับ